การยกระดับจิตแบบทั่วๆไปนั้น ต่างกันกับการยกระดับจิตแบบพุทธะ การยกระดับจิตแบบทั่วๆไป ที่มีผู้มาให้ความรู้กันเยอะในโซเชียลนั้น จะเน้นไปในทางที่ทำให้ตนเป็นคนดี มีความสุขกับชีวิต โดยไม่ไปเบียดเบียนใคร ขอให้ตนเองมีความสุขก็พอ แต่มันคือความสุขที่ตามใจกิเลส ซึ่งต่างกับหนทางของจิตแบบพุทธะ ความสุขที่ตามใจกิเลสคือความอยาก เช่นความสุขของฉัน อยากกินกาแฟเย็น อยากกินชาไข่มุก อยากกินชาบู อยากกินหมูกระทะ อยากจิบเบียร์เย็นๆ อยากเห็นตัวเองสวยหล่อตลอด ไม่อยากเห็นตัวเองหน้าเหี่ยวย่น อยากมีเงินเยอะๆ เพื่อหาซื้อวัตถุสิ่งของต่างๆมาปรนเปรอ ตามที่ใจตัวเองต้องการ และมีความสุข ซึ่งแตกต่างกับหนทางแบบ จิตพุทธะอย่างสิ้นเชิง จิตพุทธะจะเน้นเอาชนะกิเลส ด้วยเหตุด้วยผล ด้วยสติปัญญา พระพุทธเจ้าจึงทรงบอกว่า สิ่งทั้งหลายมีเหตุและปัจจัยในการเกิดขึ้นเพราะผลต่างๆเกิดจากเหตุ เมื่อดับเหตุทั้งหลายได้ ผลก็จะไม่ตามมา ฉะนั้นการไม่ตามใจกิเลสแบบจิตพุทธะ ก็จะไม่ทำให้เกิดโทษตามมา ไม่เป็นโรคอ้วน โรคเบาหวาน โรคไต โรคความดัน ไม่ทุกข์ ไม่เสียใจกับการจากไปและการไม่ได้ตามที่ใจต้องการ การยกระดับจิตแบบจิตพุทธะเป็นจิตที่สูงกว่า ละเอียดกว่า ถ้าผู้ใดกำลังศึกษาเรื่องการยกระดับจิต ก็ต้องเลือกฟังผู้สอนให้ดี ว่าเขาสอนแบบไหน เราต้องการอย่างไร จะยกระดับจิตแบบมีกิเลส หรือกำจัดกิเลส ก็เลือกกันเอาเองนะครับ